โทรศัพท์ตก พอแล้วป่าเมื่อย
Ready?
คำแพง คำแพงกับคำแพงของ Happy birthday to
เสื้อผ้า
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
เรียกว่า
เรียกว่า
wardrobe
Water
wardrobe
Water
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า
โอเค แล้วก็ หมอนข้าง
หมอนข้าง
เรียกว่า
เรียกว่า
brother
Water
brother
Water
เรียกว่า
เรียกว่า
หมอนข้าง
หมอนข้าง
โอเค อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำ
Toilet.
ไม่ใช่ toilet ลูก ห้องน้ำ ภาษาอังกฤษเรียกว่า bathroom
เอาก็เอง
ก็ toilet เข้าห้องน้ำไง อันนี้มันเป็นแค่ห้องน้ำเฉยๆ bathroom
อะไรอ่ะ
เอา bathroom ห้องน้ำ
เขารู้ ห้องน้ำ
โอเค อันนี้อ่างล้างหน้า
อะไรก็
ภาษาอังกฤษ
เอาภาษาอังกฤษ
เรียกว่า
เรียกว่า
basin
เบส
basin
เบส
โอเค กระจก
กระจก
ภาษาอังกฤษ
เอาภาษาอังกฤษ
เรียกว่า
เรียกว่า
mirror
ดิโล
mirror
ดิโล
mi
ดิโล
mi
ดิ
mirror
ดิโล
โอเค
Let's go ยาว แต่การที่ตึกแต่มันก็สูงอะเนาะแต่ว่าตึกสูงๆในกรุงเทพก็มีเยอะนะ แต่หมายถึงว่าที่ถล่มเนี่ยน่าจะเป็นที่โครงสร้างเลยนะ
ที่หล่นคือกำลังสร้าง
อ่า
กำลังสร้าง
กำลังสร้างแต่มันก็อยู่บนโครงสร้างเลยนะหมายถึงโครงสร้าง
อ่าใช่บางทีมันยังไม่สมบูรณ์ไง
ตึกเดียวใช่ไหมที่ถล่ม
มันจะตึกเดียว
ตึกเดียวแต่ตึกที่นั่นคือน้ำข้างบนน่ะจะเป็นพวกเพื่อน
ปักลิงปักลิง ตรงยาวเลย
ตรงยาวก่อน
พุทธมณฑลเลย
ใช่ตรงยาว
แวะเติมน้ำมันก่อน ทุกคนครับสู้ๆกับการทำงานนะครับ เราผ่านวิกฤตเมื่อวานมาแล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันก็จะหวาดระแวงเราว่าเอ้ยพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเราหยุดความระแวงแค่ระมัดระวังแล้วก็ใช้ชีวิตให้รู้ว่า
ใช่
ผมว่าเมื่อวานมันทำให้เรารู้เลยว่า
ต้องมีสติมากขึ้น
มีสติและมากกว่าสติคืออะไรณปัจจุบันที่มีความสุขในชีวิตเราอะทำไปเลยทุกคน ที่มันไม่เดือดร้อนใครกลับมามีครอบครัวที่ดี หลายๆคน แย่กว่าเราหนักกว่าเราคิดดิมีเยอะ
ใช่
บางคนเกิดมาไม่
อยู่ฝั่งนี้เหรอ
ได้แบบ สุขภาพ หรือว่าร่างกายครบขนาดเราอะ
อืม
เขายังสู้เลยเราต้องสู้นะครับ
ใช่ทุกคน
รีบมีอะไรรีบบอกกันรักกันเอาไว้ผมว่า อะไรที่เป็นอดีตก็ปล่อยไปแล้วอยู่ปัจจุบันเดินหน้าในชีวิตของเรา
ใช่ทุกคน
ไม่ถอยหลังไม่อะไรนี่เอามาแก้ไข
ทำให้เราอยากใช้ชีวิตมากขึ้นนะทุกคน อยากแบบ
95,500ครับ
เหมือนเรารักใคร
สแกน
ชอบใครหรือเราแบบว่าไม่ชอบใครอะไรเงี้ย เหมือนอยากแบบ อโหสิกรรมอะไรเงี้ยทุกคนมันคิดอย่างนั้นจริงๆนะ มีความคิดว่าแบบ อย่าไปเครียดอย่าไปตึงอะไร
มันจะกลับไปบางอย่างมันเดินหน้ามาแล้วอะจะย้อนกลับไปแก้ไขหรือว่าย้อนกลับไป เอามาคืนหรือว่าอะไรมันก็ไม่ได้ละเดินหน้าดีกว่า เหมือนเมื่อวานกินส้มตำไปครับแล้วรู้ว่าตัวเองท้องไม่ดีกินตอนกลางคืน นานๆกินได้แสบท้องเลยจ้ะ
แล้วไปกิน
ก็เดี๋ยวหลังจาก เนี่ยไปปาร์ตี้อะไรวันเนี้ยเต็มที่วันเนี้ยหลังจากนี้ก็คือถ้าหลัง1 ทุ่ม
อ๋อหลังจากทริปนี้
ใช่หลังจาก1 ทุ่มต้องกินเป็นสลัดละ
อืม
ไม่สลัดก็ปลาเผา
อืม
ซันต้องกินอย่างนี้ เพราะว่าข้าวเช้าเราไม่ตื่นเช้ากินอยู่แล้ว
ใช่
แต่กะว่าข้าวเช้าสักไม่เกินบ่าย 2ก็ยังดี มื้อที่สองก็คือถ้ามันเกินทุ่มมากะว่าจะแบบเบาๆแล้วแสบท้อง
อืม
เราต้องดูแลสุขภาพเองด้วยนะครับ
ใช่ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิต ให้ มีความสุขแล้วก็มีสติ ในแต่ละวัน แต่ใดๆคือ เมื่อวานพ่อก็โทรมาบ่นบอกว่าจะไปเที่ยวทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ว่างๆ
ระวังโน่นนี่นั่น แต่แพรมองว่า เราใช้ชีวิตไปเถอะดีกว่า อันไหนที่
แต่ก็ระมัดระวังใน
ใช่ระมัดระวังเราก็ระมัดระวังในการใช้ชีวิตเหมือนกัน แต่หมายถึงว่า เฮ้ยบางทีไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไปค่ะไปด้วยกันค่ะ ไปกับลูกค่ะ อันนี้ลูกก็ไปด้วยค่ะ ไปด้วยกัน พ่อลบกับแม่โอก็ไปด้วย ครอบครัวพระเอกก็ไปด้วยนะคะ เราวันนี้เราไปเที่ยวด้วยกันนะคะ วันนี้เราไปเที่ยวด้วยกัน ทุกคน หนูไม่ได้กลัวแบบดราม่าอะไรนะหนูบอกตรงๆเลย เพราะว่าครอบครัวหนู ครอบครัวหนู หนูมีความสุขกับการที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว และตอนเนี้ยก็คือ เรามี เหมือนพระเอกอยู่เคียงข้าง support กันในไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตามเรื่องงานเรื่อง อะไรต่างๆนานา ตอนนี้คืออยากไปไหนเราไปเรามีเวลาว่างเราไป อันไหนที่มีความสุขสร้างความสุขไม่เดือดร้อนใครเราก็ทำ เรียกเคยไล่หลายไปหรอ ว่าไงไลฟ์สดอยู่จ้า ว่า โอเค
เต็มไหมครับ มันน่าจะได้แค่นี้ปะ
แล้วก็ตัดค่ะถ้าเป็นจะตัดเอง
โอเคครับ
โอ้โหปังมากเลยสต็อก ลิป
โอเคครับ 1,250ก็ถือว่าไม่ได้กินน้ำมันรสจ๋า แต่แค่ว่า ใช้ได้ไม่ได้เหยียบ
สต็อกลิปสต็อก โลชั่น ตัวแทนขายของยังไง
สแกนครับ
สแกน
ตัวแทนก็ขายของดีมาก
เลี้ยงข้าวผมสักมื้อขอเสื้อสักตัวโอเคครับ
เสื้อตัว
กางเกงสักตัว
เราจะเป็น
ทำ
มีสมาชิกด้วยไหมคะ
มีไหม
ไม่ มีครับ เป็นเบอร์พ่อ 096ครับ 825
096
825
825
4264ครับ
4264 0968254264เดี๋ยวน้ำให้นะคะ
พ่อเป็นสมาชิกเยอะมาก เบอร์รับงานเลยรับงานลิเกเลย
เบอร์นี้เบอร์เมื่อกี้ใช่ไหม ติดต่องานได้นะคะเบอร์เมื่อกี้
ได้แล้วจ้ะ
โอ้โหขาวคือขวดใหญ่มาก เอาไว้ข้างบนได้ไหม
มาจากพวกเดี๋ยวค่อยเอาไปให้ เดี๋ยวแวบเดี๋ยวและปั๊มข้างหน้า ได้กินกาแฟ
อยากกินข้าวก่อน
อยากกินแบบก๋วยเตี๋ยวข้าง
ใช่ใช่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
เขาบอกว่าร้าน แถวเส้นนครปฐมนะ ข้าวมันไก่นะ
ทุกคนลิปปังมาก คือตอนนี้เราต้องสต็อกของเพิ่มแล้วอะ ใครที่แบบสั่งลิปไปแล้วถ้าของถึงแล้วนะทุกคนแพลว รบกวนรีวิวหน่อยนะว่าดีจริงไหม อีกแล้วค่ะ แต่ถ้าของบริษัทเสร็จก็ส่งมาอีกนะคะ เดี๋ยวสต็อกของเพิ่มนะคะ
ปักหมุดไปยังเรา เดี๋ยวแล้วทุกคนครับเดี๋ยวเราแอดมินตอบด้วยนะครับแล้วบางท่านบอก
ใครบอกยังไม่ได้ลิงก์นะปัก คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
ใช่ใช่ใครยังไม่ได้ลิงก์บ้างครับ
โอเคเดี๋ยวปัก เที่ยวให้สนุกนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ทุกคน อยากให้ทุกคนแบบ อย่าเครียดนะทุกคนแต่เข้าใจแหละคนที่อยู่ในพื้นที่หรือ ประสบ
ปัญหาหรือวิกฤตที่เจอ
วิกฤตที่แบบเจอกับตัวเองหรือครอบครัวอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ ใครที่แบบอยู่ในอาการที่หวาดผวาหวาดระแวงอะไรเงี้ย ก็อย่าพยายามที่จะเครียดมากเกินไปนะคะบางคนคือสุขภาพ กระทบถึงสุขภาพได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็รีแลกซ์บ้าง บางสิ่งบางอย่างไม่มีใครอยากให้มันเกิดทุกคนแล้วก็เราไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมันก็ นั่นแหละเราต้องมีสติ ในการแบบใช้ชีวิตแล้วก็ระมัดระวังมากขึ้นนะ
ดูทางหน่อยได้ไหม จับว่าวัดไผ่สามเกาะ
อะไรนะ
วัดไผ่สามเกาะ
วัดไผ่สามเกาะ
ใช่จังหวัดราชบุรี แถวครัวลุงลงเลย
ท่านอยู่นั่นกี่ปีนะ
ทารกแล้วก็รุ่นเริ่มจะพูดได้
วัดไผ่สามเกาะ88 กิโลเองอะ
ในจังหวัดอะไรใช่ปะ
เนี่ย ราช พี่แพรก็อยู่เอ้ยไม่ใช่พี่ก้อยก็อยู่ราชบุรีนะ พี่ก้อยพี่แพรอะ พี่ก้อยอยู่ไหนเอ่ย พี่ก้อยอยู่แถวดำเนินสะดวก
ตัววัดไผ่สามเกาะ ราชบุรีปะ
ใช่
โอเค
บ้านโป่งใช่ไหม
ใช่ ผมเป็นคนราชบุรีครับ
บ้านโป่งราชบุรี
เฮ้ยแวะซื้อเนี่ยยายว่าองุ่นไร้เม็ด
อ่ะ ถ้าเห็นรถทุเรียนอย่าลืมจอดนะ
องุ่นไรเม็ด
องุ่นไร้เม็ดย่าชอบกินเหรอ
ใช่
โอ้ย่า
แต่ผมบอกเลยนะว่า บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่แบบ บ้านเลยอ่ะเป็นบ้านคนเลยผมบอกเลยแล้วเป็นราชบุรีเป็นเมืองที่ ตอนเล็กๆเลยผมอยู่ที่นี่ แล้วก็ที่ของพ่อผมก็อยู่ที่นั่น ที่เปล่าๆที่เก็บมรดกถึงลูกหลานเลย
ดูเพจดูลิงช่วยด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ ดีมากเลย
เยอะงานพัทยา
ใช่ เมื่อคืนนาริตาเล่นจนเหนื่อยมาก แม่หนูขอดูการ์ตูนหน่อยได้ไหม ฉลาดพูดนะ รู้ว่าแม่ชอบให้เรียนรู้ให้เรียนหนังสือใช่ไหม แต่ว่าแม่หนูอยากดูการ์ตูนนะ การ์ตูนที่เป็นภาษาอังกฤษนะแม่ พูดเอาใจนะว่าเราแบบ หนูต้องดูศัพท์ภาษาอังกฤษนะลูกอะไรเงี้ย ภาษาไทยเนี่ยเราพูดกันอยู่แล้วแต่ว่า แม่ก็อยากให้แบบว่าเรียนรู้ อะไรเงี้ยเรียนรู้ซึมซับดูบ่อยๆมันก็จะซึมซับสำเนียงอะไรเงี้ย นางฉลาดนะ ฉลาดหรือเจ้าเล่ห์วะ แล้วแบบ แม่หนูขอดูการ์ตูนหน่อยได้ไหม การ์ตูนภาษาอังกฤษนะแม่ ขอบคุณนะคะ อุทยานถ้ำเขางูรู้จักปะ
รู้จัก แถว ซันถ่ายละครใช่ไหมราชบุรีเมืองกาญ ละครอยู่เนี่ยปีกันเต็มเลย แล้วก็บ้านปู่ราชบุรีด้วย ตอนแรกจะสร้างบ้านให้แกใหม่รู้ไหมแกพูดว่าอะไร เก็บตังค์ไว้เถอะลูกเดี๋ยวเขาก็ใช้ชีวิตไม่ได้อยู่นานแล้วนี่บอกไม่ได้ ในตอนที่มีชีวิตอยู่อ่ะอยากให้แกสบายแล้วสุดท้ายรู้ไหม แกไม่ชอบแอร์แกชอบกับพัดลมที่มันแบบ กางมุ้งนอนอ่ะ เราฟืนอะไรแต่พยายามแบบ2 เดือนเดียวแกมาอยู่บ้านชัยนาทแกก็จะกลับบ้าน เมื่อก่อนมีวัวไง แกเลี้ยงวัวด้วยขายวัวหมดแล้วเหลือแต่ที่
แต่คนแก่ถ้าเลี้ยงวัวเนี่ยจะคิดถึงวัวนะ
ทำไร่ทำนา
มันคิดถึงลูกหลานเลยนะเลี้ยงวัว
ใช่ทำไร่ทำนา
อ๋อพระเอกเล่นเกมชนะจะลงโทษนางเอกยังไง ยังไม่ได้คิดเลยค่ะหรือคิดไว้แล้ว
ยังไม่ได้คิดครับแต่ก็รู้อยู่ว่าต้องทำโทษ เดี๋ยวผมจะบอกทุกคนนะครับผมขอคิดก่อน
4,200กินข้าวหรือยังสนใจเป็นตัวแทนสินค้าน้องแพรวต้องติดต่อยังไงเป็นตัวแทนสินค้าของแพรวใช่ไหมคะ ติดต่อทาง dealer เลยค่ะ dealer เลย มีใครดูอยู่ไหมคะ dealer มีใครดูอยู่ไหม ทุกคนอะไรค่ะก็ทาลิปนะ นี่แต่โตเกียวไปด้วยค่ะไปด้วย ไปด้วย ไปกันทั้งบ้าน มีแต่ยายทวดที่ไม่ได้ไป ยายทวดอยู่บ้านแล้วก็มีพ่อบ้านแม่บ้านอยู่ด้วยนะคะอยู่เป็นเพื่อน